สวัสดีนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วในหัวข้อการจับสาระสำคัญค่ะ คาบที่แล้วที่นักเรียนได้เรียนก็จะเป็นลักษณะของการอ่านข้อความและให้นักเรียนหาสาระสำคัญค่ะ สาระสำคัญเป็นเป็นข้อความที่ไม่สามารถตัดออกได้นะคะ ถ้านักเรียนไม่สามารถหาใจความสำคัญหรือสาระสำคัญได้ นักเรียนก็ไม่สามารถไปต่อได้หรือว่าไม่เข้าใจเนื้อหานั้นเลยค่ะ ทบทวนนะคะในครั้งที่แล้วที่เราได้เรียนกัน ก็จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าหนึ่งข้อความสิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องหาคือสาระสำคัญค่ะ อาจจะอยู่ต้นย่อหน้ากลางหรือท้ายก็ได้อยู่ที่ ผู้เขียนนะคะ เขาจะวางไว้ที่ไหนหรือว่าจะอยู่ต้นกับท้ายก็ได้ค่ะ และอันดับที่สองค่ะ ก็จะเป็นส่วนขยายข้อความที่เป็นส่วนสนับสนุนหลัก อันนี้ก็คือถ้านักเรียนได้ใจความสำคัญแล้ว สิ่งนี้ก็จะเป็นส่วนขยายใจความสำคัญ และสุดท้ายค่ะ ข้อความที่เป็นส่วนขยายความที่เป็นส่วนสนับสนุนรอง รองนี่ก็คือสนับสนุน ส่วนขยายข้อความที่เป็นส่วนสนับสนุนหลักนะคะ รองก็คือรองลงมาจากหลักนั่นเองนะคะ ขยายสนับสนุนหลัก นะคะ นี่คือลักษณะของการเรียนคาบที่แล้วเกี่ยวกับการจับสาระสำคัญค่ะ คาบที่แล้วมิตรให้แบบฝึกหัดนักเรียนไปนะคะ แล้วให้นักเรียนหาข้อความค่ะ สามส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนที่หนึ่งก็คือใจความหลัก ส่วนที่สองก็คือ ส่วนขยายความที่เป็นส่วนสนับสนุนหลัก กับส่วนขยายความที่เป็นส่วนสนับสนุนรอง อันนี้ ไม่มั่นใจว่านักเรียนทำได้ทำถูกต้องหรือไม่นะคะ เราลองมาทบทวนนะ แบบฝึกหัดนะ ช่วยกันดูไป ในอดีตนั้นคนไทยส่วนมากมีความรู้ในทางช่างไม้ และการปลูกสร้างบ้านเรือน เนื่องจากถือเป็นคติว่า ลูกผู้ชายพอรุ่นหนุ่มขึ้นมาก็ต้องฝึกหัดช่างไม้ ต้องปลูกสร้างบ้านเรือนเป็น มักเริ่มต้นจากการเป็นลูกมือช่วยช่างผู้มีความชำนาญ และเรียนรู้จากประสบการณ์ในการลงมือก่อสร้างงานจริง จากนั้นการที่คนไทยมีจิตศรัทธาในศาสนา จึงมักช่วยพระสร้างกุฏิสงฆ์ ศาลาการประเรียน หรือซ่อมโบสถ์วิหาร จึงได้ความรู้ทางช่าง และการก่อสร้างเพิ่มเติมจากวัดอีกด้วย เพราะพระสงฆ์ไทยส่วนมากเป็นช่าง หรือมีความชำนาญทางการก่อสร้างอยู่ด้วย ในที่นี้นะคะ ถ้าได้ข้อความสิ่งแรกที่นักเรียนต้องหาก็คือใจความหลักค่ะ ได้ไหม ได้ไหมคะ ใจความหลักที่นักเรียนหามา จะตรงกันไหมนะ ในที่นี้ใจความหลักของข้อความนี้คือ ในอดีตนั้นคนไทยส่วนมากมีความรู้ทางช่างไม้และการปลูกสร้างบ้านเรือน นี่คือลักษณะของใจความหลักค่ะ อยู่ต้นข้อความ ต่อไปค่ะ นี้ไม่ยากนะคะ ต่อไปเราจะต้องหาข้อความขยายที่เป็นส่วนสนับสนุนหลักค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนคือส่วนสนับสนุนหลัก เราก็มาดูข้อความใจความหลักค่ะ ใจความหลักนะคะ ใจความสำคัญ คนไทยส่วนมากมีความรู้ในทางช่างไม้และการปลูกสร้างบ้านเรือน แล้วจะรู้ได้ไงว่าคนไทยมีความรู้ในช่าง เกี่ยวกับบ้านนะคะ ช่างไม้เกี่ยวกับการปลูกบ้าน รู้ได้ไงล่ะ เราก็ไปหาข้อมูล อ่า เป็นส่วนสนับสนุนหลักนะคะ รู้ได้ไงว่าคน คนไทยมีความรู้ทางด้านช่างไม้และการปลูกสร้างบ้านเรือน ก็เพราะว่า เป็น อ่า สมัยก่อนนะคะ ถือ อ่า เป็นคติว่าลูกผู้ชาย พอโตขึ้นมาหรือเป็นหนุ่มขึ้นมาต้องฝึกหัดช่างไม้ ต้องปลูกสร้างบ้านเรือน เป็น นี่คือลักษณะของ อ่า ความรู้ข้อสนับสนุนนะคะ แล้วนอกจากนั้นอะไรอีกล่ะ นอกจากว่าเรา อ่า คนไทยส่วนมากมีความรู้แล้วมีอันไหนอีกไหมที่ทำให้บ่งบอกว่ามีความรู้ค่ะ ก็ข้อความนั้นอีกอันนึงก็คือ คนไทยมีจิตศรัทธาในศาสนา ก็เลยช่วยสร้างกุฏิ สร้างการประเรียนสร้างทุกอย่างนะคะ เมื่อสร้างก็จะได้รับความรู้จากการช่วยเหลือ จากการก่อสร้างเพิ่มเติมจากวัดอีกด้วย นอกจากไป เรียนรู้นะคะ ฝึกหัดช่างไม้ แล้วก็ยังช่วยพระในการสร้างนะคะ สร้างกุฏินะคะ สร้างการ เอ่อ ศาลาการประเรียน ก็ทำให้เป็นการสนับสนุนนะคะ หลักทำให้รู้ว่า อ๋อ คนไทยรู้เพราะอันนี้ ส่วนที่หนึ่งก็คือช่วยนะคะ ช่วยผู้รู้ปลูกบ้าน แล้วก็ช่วยวัดนะคะ ช่วยพระสร้าง ซ่อมแซม ซ่อม ซ่อมแซมหรือว่าสร้างศาลาการประเรียนหรือโบสถ์ก็จะได้ความรู้ทั้งสองอย่างนะคะ และส่วนที่ไม่ได้มีระบายสีนี้ก็คือส่วนที่เป็น อ่า ส่วนขยายความที่สนับสนุนรองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถูกต้องไหมคะที่แบบฝึกหัดที่มิตรได้ให้ทำไป วันนี้ไม่มีเพิ่มเติมจากการ การเรียนเพิ่มเติมหัวข้อนะคะ แต่เป็นการฝึกค่ะ ฝึกเหมือนเดิมค่ะ ฝึกแบบฝึกหัด วันนี้ให้แบบฝึกหัดไปสามแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำแบบ แบบฝึกหัดแรกนะคะ มีข้อความให้นักเรียน แล้วก็นักเรียนก็หาส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง และส่วนที่สาม เหมือนครั้งที่แล้วค่ะ อันนี้ไม่ยาก สิ่งแรกที่คุณจะต้องหาคือใจความสำคัญค่ะ แล้วคุณก็จะเมื่อหาใจความสำคัญเสร็จแล้ว คุณก็สามารถที่จะหาส่วนสนับสนุนที่เป็นสนับสนุนหลักได้เอง ใจความสำคัญไม่ได้สามารถอยู่ที่ต้น หรือว่าอยู่ที่กลางหรืออยู่ท้ายอย่างเดียวนะคะ อยู่ตรงไหนก็ได้นะ นักเรียนดูดีๆนะคะ นี่คือข้อความที่หนึ่งค่ะ นี่คือข้อความที่สองค่ะ และสุดท้าย และนี่คือข้อความที่สามนะคะ ให้นักเรียนนำข้อความทั้งสามข้อความนี้เขียนลงในสมุด และแต่ละข้อความแยกให้ได้ว่า อันไหนเป็น ส่วนที่หนึ่ง ข้อความไหนเป็นส่วนที่สอง ส่วนที่สาม แต่ละแต่ละข้อความนะคะ มิตรหวังว่านักเรียนก็สามารถที่จะ หาใจความสำคัญ ส่วนสนับสนุนหลัก และส่วนสนับสนุนรองได้อย่างถูกต้องนะคะ วันนี้มิตรก็ขอจบการเรียนการสอนในคาบนี้ไว้เพียงเท่านี้ มิตรหวังว่านักเรียนจะสามารถทำแบบฝึกหัดทั้งสามข้อได้อย่างถูกต้องนะคะ ก่อนที่จบก่อนที่จะจบนะคะ มิตรก็มีคำคมฝากไว้ให้คิดนะคะ ความรักไม่ต้องมีใบเสร็จ เพราะรักแล้วเจ็บก็ไม่รู้ว่าจะไปเก็บตังค์ที่ใคร เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ